ำบากลำบากนะเดินทางตากแดดตากลมตลอดแล้วมือไม้ดำหมดเลย <coughs> นะครับ น่าจะแก้ไขตัวเองวันนี้พรุ่งนี้ก็จะราบรื่นแล้วนะครับ เอาใหม่นะครับ <coughs> เป็นผู้หญิงนะฮะ นะครับ2536นะครับเดือนสิงหา นะฮะวันที่26นะครับ นะแล้วก็23นาฬิกา แป๊บหนึ่งครับ23นาฬิกานะครับ นะครับ ดิถีเป็นธาตุทองนะครับเกิดเดือนลิง ปีไก่ยามชวด ถูก <coughs> ปีนี้ไม่ดีเลยนะฮะปีนี้อารมณ์จะไม่ smooth เลย นะเพราะว่ายามเกิดถูกชงฮะปีนี้ปีม้าไงแต่ยามเกิดของท่านนั้น เป็นหนูอะนะครับคุณเกิดในจีซีใครก็แล้วแต่เกิดยามหนู23นาฬิกา ถึงตีหนึ่งนั้นโดนชงนะครับแต่บางคน เวลาโดนชงแล้วกลับเด่นกลับดังกลับรวยแต่คุณโดนชงแล้วต้องระวังที่สุดเลยนะครับเรื่องการเงินครับ โอกาสผิดพลาดเรื่องเงินเสียเงินเสียทรัพย์มีแน่นอนนะครับเรื่องความรักนะครับเรื่องบริวารทั้งหลายนั่นแหละ นะครับประมาณนั้นเราแก้ไขด้วยธาตุไม้และธาตุน้ำคือเดินทางบ่อยๆเดินทางไปท่องเที่ยวแสวงบุญท่องเที่ยวสบายๆไปติดต่อธุระปะปังอย่าอยู่เฉยอย่าอยู่นิ่งใช้หลักปรัชญาธาตุไม้กับธาตุน้ำนั่นคือการเคลื่อนไหวแล้วก็จะแก้ตัวเองได้ด้วยนะครับโอเคนะครับ <coughs> ขออนุญาตรับโทรศัพท์นะครับ รายการนี้นะครับเรามีโทรศัพท์สายตรงนะท่านผู้ชมเพิ่งเปิดมาดูเนี่ยนะครับ 026415362 ครับโทรศัพท์มาได้เลยนี่เป็นรายการสดครับทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ครับเริ่มตั้งแต่ 17 นาฬิกาครับทาง TrueVisions 66 และ 71 นะท่านผู้ชมครับแล้วก็มี SMS ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ไม่ได้ยินเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ขอดังหน่อยได้ไหมครับ
ฮัลโหลครับ
นะมันยังไม่ได้ยินเลยครับเนี่ย
ฮัลโหลครับได้ยินยังครับ
ขึ้นมานิดนึงแล้วครับอ้าวลองดูนะพศอะไรครับ
ฮัลโหลครับ พศ18ครับ
ชัดขึ้นหน่อยนึงละ18นะครับ
ครับ
18แล้วเดือนอะไร
เดือนพฤษภาคมครับ
พฤษภาคมนะแล้วก็วันที่
24ครับ
เท่าไหร่นะ
24ครับ
24ตรงกับวันเสาร์นะ
ครับครับ
กี่โมงครับ
เวลา 17:10 น.ครับ
ตอนเย็นนะ
ครับครับ
โอเคบ้านเนี่ย นะครับพิงกี่องศาหรือหันหน้าไปกี่องศาทราบไหม
พอทราบครับบ้าน ดวงบ้าน 289 องศาครับ
289นี่ ด้านหน้าใช่ไหม
ด้านหลังครับด้านหลังครับ
อ๋อด้านหลัง289เนาะเอาใหม่
ครับครับ
ด้านหลังเนี่ยนะฮะถ้า289เนี่ยยังไม่ถึง300 289 นะครับด้านหน้าก็ยังเป็นตะวันออกอยู่นะ
ครับครับ ครับครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนะฮะเอาดูดวงก่อนธาตุทองนะครับคุณเกิดวันธาตุทองครับ
ครับ
วันธาตุทองราศีล่างเป็นม้าเรียกว่าแกโง่ เกิดวันม้าธาตุทอง
ครับ
นะครับเดือนมะเสงปีกระต่ายยามไก่ดิถีอ่อนครับ
ครับ
อันนี้ต้องใช้ธาตุดินปรับดวงฮะถึงจะได้มั่งคั่งครับ
ครับครับ
นะแล้วก็ธาตุทองก็ดีกับตัวเองด้วยต
คัรับ
วเองธาตุทองก็ดีกับคู่ธาตุคือธาตุทอง
ครับ
แล้วก็ดีกับธาตุน้ำดินทองน้ำจำไว้ทำให้คุณร่ำรวยได้นะครับ
ครับครับครับ
ความหมายที่จะบอกนะครับก็คือว่าเราต้องมีพรรคพวกเยอะมากๆเลยถึงจะร่ำรวยครับ
ครับครับ
เมื่อไหร่รู้สึกว่าพรรคพวกน้อยไม่รวย
ครับ
นะครับเช่น ปีนี้พรรคพวกน้อยลงรู้สึกไหม
รู้สึกครับรู้สึกครับ
อะไรนะ
รู้สึกครับ
แล้วคุณทำไมน้อยลงล่ะ
ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนครับพักนี้
<laughs> ไม่เหมือนแต่ก่อนใช่ไหม
ครับครับ
มันเลยไม่ค่อยเฮงไง
ครับ
สิ่งแรกนะ อันดับที่สองเนี่ยนะครับ คือเรา สุขภาพไม่ค่อยดีนะรู้สึกไหม
รู้สึกครับรู้สึกครับ
มันเป็นพวกทวารรู้จักทวารไหม
อ๋อรู้จัก
มันเป็นระบบพวก ตับหรือทวารผมไม่แน่ใจมันจะแน่นตัวแน่นเส้นเอ็นจะอักเสบง่ายนะ
ครับครับ
ครับอันนี้เราต้องแก้ไขนะ
ครับครับ
ผมมาดูดวงบ้านคุณดีกว่านะดูดวงบ้านนะแป๊บเดียว
ครับ
นะครับดูดวงบ้านก่อนนะครับก่อนไปดวงบ้านนะฮะผมเฉลยนิดนึงทายอย่างนี้แล้วต้องทายให้ดีนะทายให้ดีด้วย อายุให้คุณครบ40ก่อนนะ
ครับครับ
40ดีครับ40ดีไม่ต้องห่วง
ครับ
นะครับ40ดี แล้วก็อีกอันนึงนะครับเราก็มากลับมาดูที่ดวงบ้านก่อนบ้านอายุกี่ปีครับ
ก็ประมาณ17-18 ปีครับ
อะไรนะฮะ
ประมาณ17หรือ18 ปีเนี่ยครับ
ได้เลยได้เลยนะฮะเอาละ หลังบ้าน289นะ
ครับ
289นะครับ289เนี่ยยังอยู่ใน หลังตะวันตกอยู่นะ
ครับครับ
ยังอยู่หลังตะวันตกอยู่นะครับ หัวนอนไปทางไหนครับหัวนอน
ตอนนี้หันไปทาง ทิศเหนือครับ
หัวนอนไปทางเหนือ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะ ดูซิทางเหนือเป็นพลังอะไรนะครับเดี๋ยวคุณดูนะทางเหนือเป็นพลังอะไร นะครับถ้าหัวนอนทางเหนือเนี่ยนะฮะเรามาดูตรงนี้นะครับเราดูแปลนบ้านนะครับ
ครับครับ
แปลนบ้านเนี่ยนะฮะเราสมมุติขึ้นมาเฉยๆนะแปลนบ้านเนี่ยนี่คือประตูนะฮะแล้วก็เราก็นี่คือหลังบ้านนะครับ อันนี้คือหลังบ้านโทษทีเขียนผิดอันนี้คือหลังบ้านนะ
ครับ
อันนี้คือหน้าบ้านนะครับอันนี้คือหน้า
ครับ ครับ
อันนี้คือถนนนะครับ
ครับ
แล้วก็แบ่งบ้านคร่าวๆออกเป็น9ช่อง
ครับ
เราเริ่มจากข้างหลังนะ
ครับ
เป็นส่วนๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
นะฮะ อันนี้คือหน้าบ้านคุณตะวันออกนะครับหลังบ้านคุณตะวันตกโอเคไหม
โอเคครับ
นะทิศเหนืออยู่ทางนี้นะทิศใต้อยู่ทางนี้
ครับ ครับ
คุณนอนห้องเบอร์ไหนครับประมาณ
ก็ค่อนข้างจะ3 กับ 6นะครับ
นี้ <coughs> ประมาณด้านข้างตรงนี้นะครับ ใกล้เคียงที่สุดนอนตรงไหนเตียงอยู่ตรงไหน
ก็ มันอยู่กลางๆ3 กับ 6นะครับ ถ้าแบ่งเป็น 9นะครับ
เอาละ อยู่กลางๆนะครับเดี๋ยวผมตีเส้นแป๊บเดียว ตีเส้นแป๊บเดียว นะครับ เส้นนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ต่อมาหน่อยนึง นะฮะแป๊บหนึ่ง นะ แป๊บเดียวนะ อันนี้คือ อันนี้คือตะวันตกแท้ๆจริง นะครับมันจะเฉียงๆหน่อยนึงนะ ไอ้ตรงนี้มันตกเฉียงเหนือ
ครับ
นะอันนี้คือเหนือ นะครับอ่ะคุณนอนระหว่างนี้ป่ะ แถวๆนี้ใช่ไหมฮะ
นอนอยู่แถวๆ ครับครับครับ
ประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับครับผม
หันหัวทางเหนือใช่ไหมครับ
ครับ
ถูกต้องแล้วครับ ยินดีด้วยถูกต้องครับถูกต้อง
ครับครับ
นะถูกต้องครับ
ครับ
ถูกต้องแล้วแล้วคนอื่นนอนทางไหนมีคนสำคัญนอนทางไหนบ้างครับ
ก็อยู่สองคนกับแฟนครับ
โอเคเด็กเล็กไม่มีนะ
ครับครับ
ประตูไม่มีโชคลาภเลยคุณ
ครับ
โชคลาภไม่มีเลยอ่ะ
ครับรับรองประวัติ
ต้อง รอดาวจรแล้วฮะดาวจรเนี่ยจะเข้ามานะหน้าตะวันออกเนี่ยนะ หน้าตะวันออกทุกคนเลยนะครับปีหน้าครับ2558ครับ
ครับ
2559ฮะจัดฮวงจุ้ยดีๆฮะ2560ครับ
ครับ
เนี่ยได้ลุ้นรวยกันหน้าตะวันออกทั้งหมดต้องจัดให้เป็นจัดไม่เป็นก็ไม่ได้เลยนะ
ครับ
บอกทุกคนเลยนะครับคุณนอนถูกต้อง confirm ครับแต่ว่าดวงชะตาเนี่ยนะฮะ ก็อย่างที่ผมพูดตอนแรกจำไว้นะ
ครับ
ไม่ต้องประมาทใดๆมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำงานอะไรครับเนี่ย
ก็ขับรถครับ
อะไรนะ
ขับรถครับ
ขับรถ
ครับ
เขาอย่าเพิ่งไปทำอะไรอย่างอื่นนะ
ครับครับ
ไปเรื่อยๆไม่มีอุบัติเหตุหรอกไม่ต้องกลัว
ครับ
สุขภาพไม่ค่อยดี ธรรมดานะครับนอนถูกต้องแล้วโอเคนะ
ครับ
สวัสดีครับ เราสลับสับเปลี่ยนมาที่ SMS บ้างนะครับท่านผู้ชมครับรายการนี้เป็นรายการสดๆเลยนะครับสักครู่นี้ก็ใช้โทรศัพท์ 026415362 ครับ SMS ก็พิมพ์ SO แล้วก็เว้นวรรค นะส่งมาที่ 4642886 นะท่านนี้ก็เกิดวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 14 นะครับวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 14 นะ 5 กุมเขาเขียนเขาพิมพ์ว่า5 กุม นะครับแล้วก็เวลาเที่ยงนิดๆนะครับเที่ยงไม่นิดนะฮะเกือบบ่ายเลยเที่ยง50นะครับ เที่ยงนะครับ ถามว่าพื้นดวงวิธีแก้ไขนะครับ ฟังนะครับแล้วก็จดจำนะครับไว้นะเป็นประโยชน์มากตำรานี้เป็นตำราดวงจีนนะครับเรียกอีกอย่างว่าโป้ยหยี่ซี่เถียวนะครับโป้ยคือ8อักษรจีนในดวงเรานะเราเกิดวันไก่ทองเรียกว่าซิงอิ่วนะครับ นะเป็นวันที่มีกำลังดีมากนะครับ ถ้าปรับดวงด้วยธาตุดินนะครับ ก็จะดีนะครับดีใหญ่เลยนะครับเนื่องจากว่ามาเกิดเดือนเสือปีหมูนะครับนะฮะยามม้าเอาละครับประมาณนี้ นะวิธีการปรับดวงด้วยธาตุดินก็คือถ้ามีโอกาสนะครับเราก็จะร่ำรวยเรื่องหลักทรัพย์ ร่ำรวยกับที่ดินนี่แหละนะครับดินก็คือ